ก็เมื่อกี้นะครับผมก็เกือบชนตูดกับรถคันข้างหน้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่านี่มีการชนกันเกิดขึ้นที่ มหาสารคามนะครับ เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นสดๆเลยนะครับ เมื่อกี้นี่ผมก็ขับมานะครับก็เป็นช่วงที่ เหตุการณ์เร่งรีบนะครับแล้วก็ไม่ใช่เหตุการณ์เร่งรีบมันมัน แบบว่าช่วงที่คนเขากำลังรีบไปทำงานนะครับ ดูรถแต่ละคนนะครับวิ่งกันควันพุ่งเลยนะครับ ต่างคนต่างก็กำลังเร่งรีบนะครับพอออกจากไฟแดงมาก็ขับมาเรื่อยๆเช่นกันกับวันนี้นะครับผมครูต้านะครับก็กำลังจะขับรถมุ่งหน้าไปสอนที่ อำเภอยางตลาดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ออกมาได้ประมาณไม่กี่นาทีนะครับก็เท่าที่เห็นนะครับ มีการ เฉี่ยวชนนะครับชนอย่างหนักด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเฉี่ยวชนนะครับ ก็ชนหนักนะครับประมาณที่เห็นเมื่อกี้สองสามคันนะครับ ก็ฝากนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ยังขับรถไม่เป็นนะครับ อยากจะเรียนขับรถอยากจะสอบใบขับขี่นะครับสามารถโทรเข้ามาได้ที่ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองนะครับถ้าท่านอยากจะเรียนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องไปคิดมากนะครับมันเสียเวลานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้ามันก็จะยุ่งยากนะครับกับเรื่องข้อสอบเรื่องใบขับขี่นะครับถ้าท่านไม่มาสอบไม่มาเรียนสักทีนึงนะครับก็เดี๋ยวก็จะ โอกาสนะครับเป็นไปได้ ยากนะครับถ้าสำหรับสำหรับคนที่บอกว่าไม่ค่อยมีเวลาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็หาเวลาเถอะนะครับอย่าไปคิดเยอะนะครับเสียเวลานะครับถ้าท่านดูคลิปวิดีโอของผมนะครับ ถ้าท่านยังไม่ได้ติดตามนะครับก็กดติดตามนะครับเพราะว่าจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะครับผม เมื่อกี้นี่ก็เบรกจนหัวทิ่มเลยนะครับข้างหลังก็เกือบชนผมผมก็เกือบชนข้างหน้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเบรกจนลากล้อนะครับ นี่แหละครับมือใหม่ถ้าเกิดว่าไม่ว่าใครก็ใครนะครับประสบการณ์ก็เป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ บางคนก็ไม่เคยเบรกกระทันหันนะครับบางคนก็ อะไรหลายๆอย่างหลายๆปัญหาของมือใหม่นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับ
ช่วยกลับมาให้อายพออีกจักหน่อย
ก็ฝากด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับ ฝากติดตามผลงานของครูต้าด้วยก็แล้วกันนะครับผม สำหรับคนที่ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไปสอนได้ไหมนะครับ ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าไปสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับ บ้านอยู่ที่ไหนอำเภออะไรนะครับ ซอกซอยไหนนะครับ ท่านสามารถแอดไลน์มาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ ผมแอดเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะโทรก็ได้นะครับ สะดวกดีที่สุดนะครับ เพราะว่าบางทีก็แชทก็ตอบช้านะครับ เพราะว่าอาจจะติดธุระเรื่องการสอนอยู่นะครับ ต้องแต่งเข้ามานะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ